ครับตอนนี้เรามาใส่บาตรที่สะพานมอญกันนะครับสำหรับเช้าวันนี้
รวมกันที่สะพานแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมใส่ก่อนจะได้
ไปรอที่สะพานนะคะ
อ่า ได้
แล้วไม่ต้องเดินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเรือ อย่าเพิ่งข้ามสะพานนะ
เดี๋ยวพวก
ทุกคนบอกกันด้วยนะ
วาง
อย่าข้ามสะพานไปนะ เพราะจะล่องเรือ
ลองล่องเรือไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาไปส่งฝั่งโน้น
เดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาก็ได้หรือว่า
เราเดินกลับมาอยู่แล้ว
ลงได้
ครับตอนนี้พวกเรามาใส่บาตรกันแล้วนะครับ รวมตัวกันเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปหมู่กันนะครับ ก็คลิปนี้
หนึ่ง สอง สาม ครับไม่เป็นไรครับ
พี่ข้ามไปได้นะคะ
เดี๋ยว
ยังมากันไม่หมด
ไม่ใช่
มาเลยครับมาเลยครับ
ฮัลโหลค่ะ
ได้
ห้าคนใช่ไหมคะ รอหน้าโรงแรมค่ะ
เจ๊อิมเร็วๆเจ๊อิม
ขออนุญาตนะครับขอเวลา8 ชั่วโมงนะครับ ขอเวลา3 นาทีเพราะ3 นาที
ไป ไป
ไม่
ให้เขา
เดี๋ยว
เล็กมาเล็กมาเร็ว
พี่มดพี่มด
ได้ยังได้ยัง เดี๋ยว
เดี๋ยวกันพลาดกันพลาด
อ่า
กันพลาด
หนึ่งสองสาม โอเค
จ่ายตังค์กันมาด้วย
ลงเรือเลยนะครับ
ลงเรือเลย
ลงเรือนะครับ
ตอนนี้เรา เตรียมจะลงเรือกันนะครับ เดี๋ยวต่อที่มุกทริปอะไรกันวันนี้
อ๋อทริปสะพานมอญ
วันนี้
สังขบุรี
สังขบุรีทริปกลุ่ม
นะฮะกลุ่มคน love ทททนะเรามี200กว่าท่านนะแต่ชุดนี้มากัน40นะมาประมาณ40เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดจะมาเที่ยวนะครับ นะฮะสามชุกนะครับของเราแล้วก็นะครับกลุ่มคน love ทททนะครับก็นะครับบอกได้นะครับเรามีทีมงานทั้งที่นี่แล้วก็ที่สามชุกด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเราไม่ได้เที่ยวในประเทศอย่างเดียวนะฮะต่างประเทศ
ต่างประเทศก็มีทริป
เราก็จัดด้วยเรามีทริปไปญี่ปุ่นไปเวียดนามนะครับไปเกาหลีนะครับ เรามีทีมงานนะครับแล้วก็สำหรับนะครับพี่น้องคน love ทททสามารถคุยกันได้ในกลุ่มนะครับไม่มีใครเป็นเจ้าของเนาะก็ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันเลย
กลุ่มของเรา200กว่าคน
200คนฮะ
อยากจะให้ดึงพวกกันเข้ามาด้วย
เข้ามาด้วยได้เลยฮะแล้วก็เราก็ มีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันทริปนี้รู้สึกว่ามันแพงไปเราก็สามารถคุยกันได้ว่ามันเรามีสิทธิ์ต่อรองเพราะเราเยอะทีมงานเราเยอะนะครับกลุ่มเราเยอะแล้วก็มีสิทธิ์ต่อรองได้นะครับก็ฝากไปด้วยนะครับ ฝากพี่น้อง
นี่อีกคนนึงผู้นำทีม
นะฮะในทีมงานนะครับอันนี้คนสวย
ทีมงาน คนสวยทำชุบ
คนสวยทำชุบนะบอกในกลุ่มนะครับในกลุ่ม
มีอะไรไหมมีอะไรจะบอกในกลุ่มเราไหม
ตอนนี้เรากำลังจะล่องเรือ
อ๋อเตรียมล่องเรือ
ไหว้พระสามวัดนะคะวัดไทยวัดมอญวัดพม่า
ที่อยู่จมน้ำอยู่นะ
ค่ะ วัดพม่าวัดมอญก็จะเป็นวัดวังวิเวการามซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปถ่ายรูปด้วยนะคะแล้วก็วัดศรีสุวรรณก็เป็นวัดพม่าแล้วก็วัดไทยก็คือวัดสมเด็จนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูความสวยงามกันค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นเลย ครับตอนนี้เราจะมาลงเรือนะครับไปเที่ยว วัดจมน้ำ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ อ๋อ เนี่ย
ค่อยเดินลงงี้พี่ลงไม่มีที่จับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดิน
พี่ลงถ่ายยังอ่ะ
นะ
พี่ลงถ่ายยัง
ได้แล้ว
เฮ้ยภาพเคลื่อนไหวนะฮะ
ภาพเคลื่อนไหว
พี่ลงถ่ายภาพเคลื่อนไหวให้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งให้นะครับ
เนี่ยเอา แค่นั้น เดี๋ยวไปพร้อมๆกันไปพร้อม โน่นลำที่หนึ่งนี่ลำที่สองนะครับ
พอไหมเนี่ย
โน่นลำที่สาม
5 ลำพอไหมคะ
มองกล้องเลยจ้า
พอไหมอ่ะขึ้นก่อนค่ะ
สามลำนะ
ไอ้หนู
วันนี้เรามาครับตากล้องมือโปรเลยนะครับช่างวัด
นี่นู่นอีกลำหนึ่ง
ครับวันนี้เราก็จะพานะฮะล่องเรือนะครับ
ไป
ที่แม่น้ำอะไรเดี๋ยวเขาเรียกแม่น้ำอะไรฮะ
เรีย
ซองกะเลียนะฮะซองกะเลียนะครับอันนี้ก็เป็นสะพานไม้นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทย
สายมาบรรจบกัน
เรียกสะพานมอญ
สะพานมอญ
ตอนนี้ซ้อมเรียบร้อยแล้วตอนมาเขานั้นสะพานพังเลย
ใช่ ก็ นะครับหลวงพ่ออุตมะนะครับ ได้ริเริ่มนะครับสร้างขึ้นมา ใส่ตังค์เนี่ยตัวนั้น แต่ก็ไม่หนีพวกกูเท่าไหร่สะพานแต่ไม่หนีกัน มันมาแข่งเลย ครับตอนนี้ก็ถึงวัดแรกแล้วมันก็ไปลงคลองมาดิเราเองเราไม่มีคลองเราก็ต้อง
นะครับ มีคอม
ไปจ้างเขา จ้างเขาทำ
มาให้ที่บ้านทำก็ได้
เหรอ
เออถ้าไม่ถ่ายนะตัดต่อแล้ว เมมเอากล้อง memory มาเดี๋ยวไปตัดต่อให้ ตอนนี้ถึงแล้วนะวัดแรกนี่วัดอะไรเนี่ย วัดที่ถึงนี่วัดอะไรอ่ะ
วิเวการามเก่า
วังวิเวการามเก่านะฮะ
อ๋อวัดของปู่
ครับหลวงพ่ออุตมะครับ
อุตมะ
ก็ทำเขื่อนนะครับขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นสภาพนี้ก็คือน้ำท่วม
เขื่อนวชิราลงกรณ์
เขื่อนวชิราลงกรณ์นะฮะ
อืม อ๋อตอนทำเขื่อนตะก่อน
ก็จะ ใช่ฮะ
เขาก็ทำเขื่อนน้ำก็เลยท่วมก็เลยต้องย้าย
น้ำก็จะ สองฝั่งนะฮะก็จะ เก็บกักน้ำไว้แต่ว่า
อืม
ของ
จ๋าจ๋า
ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าวัดอะไรนี้ก็จะ
อ๋อแกนจันทร์สี่ก้อน
เป็นสภาพนี้นะครับแต่ว่าเวลาน้ำลดน้ำแห้งนะครับก็จะโผล่ฮะโผล่ให้เห็น นะครับก็เป็น เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ขึ้นเราอยากขึ้นเดินขึ้น
เอ๊ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อีกหนึ่งที่นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ก้อยเอาเดี๋ยว
ที่ให้เห็น
ฮะ
น้ำขึ้นเยอะๆนั่นชั้น
อยากขึ้นเดินอ่ะ
นั้นชั้นสองได้ไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยไม่น่าถึงนี่หรือมิด
โอ้โห
อ่า
มิดนะฮะผม
บางทีมิดเลย
มาเที่ยวที่แล้วมิดนะครับ
โอ้เนี่ยนะ
ไอ้ข้างบนแล้วเขาสร้างใหม่อ่ะ
เออทำใหม่ใช่ป่ะ
แล้วเรา
ผมมาตอนนั้นโบสถ์นั่นก็ปิ่มๆเลยครับเห็นขอบโบสถ์ไหมฮะปิ่มๆเลยฮะ
โอ้เห็นครอบโบสถ์โอ้ แสดงว่าน้ำไม่ได้น้อยกันเนี่ย
สาวสาวเข้ามาหอนสาวมอนที่ไหน สาวมอนที่ไหนเนี่ย
ครับตอนนี้เราขึ้นมาบนโบสถ์นะครับ อุโบสถ อยู่ปกติอยู่ในน้ำนะครับแต่น้ำขึ้นเยอะๆจะมองไม่เห็นเลย แต่ช่วงนี้น้ำลดนะครับเป็นหน้าแล้งนะครับช่วงเมษา น้ำไม่ค่อยมี ครับตอนนี้คณะของเราก็ลงมาชุดเดียวนะครับ ชุดที่ก่อนหน้าโน่นไปโน่นหมดแล้ว พี่ว่า
ตรงบันไดโค้งเนี่ยนะจะเรียง
ตอนที่เรามาน้ำท่วม
ตอนนี้เรามีไกด์ท้องถิ่นนะครับตัวน้อยๆอธิบาย
เดินรอคนแก่มั้ง
ความเป็นมา <coughs> คนแก่หอบนะลูก เห็นใจคนแก่ เป็นไงเหนื่อยไหม นี่มันหอบ
ไม่ถนัดต้องไอ้ตลกนี้ มันจะหลุดอยู่แล้ว
เดี๋ยวขาลงคอกลิ้งไปนะ
ที่ลงเอาขึ้น เดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวลง ต้นไม้ ขึ้นนะที่แห่งนี้นะครับที่โบสถ์นะ โอ้นะครับนี่ นะครับมีความหมายนะครับ
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นดินหมดเลย
โอ้เขาปูพื้นใหม่
หนูจะให้รถไปรับ
ครับนี่วัดกลางน้ำอีกวัดหนึ่งนะครับที่เรามา
มีคนรวมกันอยู่ตรงนั้นเยอะไหมคะ
เยอะครับอยู่ฝั่งมอแล้ว
เป็นวัดที่ 3 นะครับแต่นี่มีรู้สึกน่าจะเป็นโบสถ์ป่ะโบสถ์สด
มีไหมมีไหม
นี่ล่องรอยเหลือแค่นี้นะครับคงเข้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็ผ่านไปเลยนะครับ
เดี๋ยวหนูให้รถไปรับได้
วิหารเป็นวิหาร
สรุปว่าตรงนี้เป็นที่ที่ท่วมมากที่สุดคืออันนี้ใช่ไหม
เออเออ
ท่วมมิดเลยเนี่ย
แสดงว่าอยู่ต่ำในวัดนี้อยู่ต่ำนี่
ว่าประมาณกี่คนหนูจะได้ให้รถออกไปกี่คันอะไรอย่างเงี้ย
ยอดธงนั่นคือน้ำท่วม
บอกให้รวมเลยรวมเลยใครที่
ปีนี้นะ
ซื้อของอยู่ไม่ลงวัดกันเลย
น้ำนะ
ไปกันหมดเลยไปช้อปปิ้งข้างหน้านู่นใช่ไหม
ถือว่าแรงปีนี้ถือว่าแรง
ครับช่วงนี้เราก็มา ถึงฝั่งมอญกันนะครับเดี๋ยวจะไปหาช้อปปิ้งอะไรกันก่อนที่จะไปทานข้าวเช้ากันนะครับ
เรียบร้อย
เฮ้ยสลบรถนะ
เรียบร้อย
คุณครับ
ดูสภาพสโลปไม่เหมือนตอนออกจากโรงแรมเลย
ใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้เราก็มาอยู่ฝั่งมอญนะครับ สถานที่ ขายสินค้านะครับต่างๆนะครับที่นี่ ตรงฝั่งสะพานไม้ อุตมานุสรณ์นะครับของ หลวงพ่ออุตมะนะครับ
อันนี้
อ้าวรถมาแล้ว
โอ้รถ
ใครจะขึ้นรถ
ครับตอนนี้รถมารับพวกเรานะครับถ้าเดินสะพานนี่โหน่ากลัวแย่เลยนะครับ
แบ่งคนละตัว วัดแบ่งคนละตัวนะเดี๋ยวจะไปแย่งกันในรถ
<laughs> รถมารับเราแล้ว เอาผมรถนึ่งนี่นะทำไงอ่ะ
เอาก็ไปได้ก็ต้องไปที่เดิม
ได้ ก็มารับดิ
รถมารถมารถมาใครจะขึ้นรถ
รถมาแล้ว ครับก็นี่เป็นฝั่งของฝั่งมอญนะครับแถบนี้เรียกฝั่งมอญ เมื่อเช้าเราใส่บาตรกันฝั่งไทย
ไลฟ์สดนะครับ
รอนานไหมครับ
ไม่นานนะครับ
ไม่นาน
รอโจ๊กชามหนึ่งไข่กระทะหนึ่งที่ไข่ลวกอีก
เออ เออ
ชุดหนึ่งกินทุกอย่าง
เอาทุกอย่างเลย
เมื่อเช้ากินโครงไก่อยู่บ้านไม่กินโครงไก่ทอด
อ๋อ ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
สวเดินไม่ไหวนั่งรถไปเลย